สวัสดีครับผม part นี้เป็นคิวของภูมินะครับ ก็คือเป็น part ของ Key Level นะ Key Level ก็คือจุดสำคัญใน High Time Frame ที่เราคาดว่ากราฟไปถึงเนี่ย มันจะมีปฏิกิริยาสักอย่างกับจุดๆนั้น Key Level เนี่ยคร่าวๆจะมี Order Block กับ FVG นะครับ ขอบคุณ Eightcap นะครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับทางเรานะครับโบ Eightcap นะครับเป็นโบรกที่เป็นผู้นำเทคโนโลยีทางด้านการเทรดโบรกเกอร์สัญชาติออสเตรเลียนะครับที่เปิดมามากกว่า 16 ปี มีใบอนุญาต top tier นะครับอย่าง ASIC แล้วก็ FCA นะครับ มีระบบที่เสถียร ไม่มีการปฏิเสธออเดอร์ แล้วก็ค่า spread ต่ำ ค่า spread ทองอยู่แค่ 12 จุดเท่านั้นเองนะครับผม ก็ทุกบัญชีของ Eightcap นะครับ ไม่มีค่าคอมมิชชั่นนะครับ แล้วก็สามารถเทรดบน Trading View ได้ด้วยนะครับผม ในช่วงข่าวนะครับ ทาง Eightcap จะมีการลด leverage นะครับผม แล้วก็ฝ่าย Support นะครับ จะเป็นฝ่าย Support ที่พร้อมดูแลเทรดเดอร์ทุกๆท่านนะครับ สามารถติดต่อได้ง่ายนะ ผ่านช่องทางที่หลากหลาย รองรับภาษาไทยแล้วก็ภาษาลาวด้วยนะครับผม ถือว่าเป็นโบรกเกอร์ที่ดีมากๆนะครับผม แล้วก็เปิดมาตลอด 15 ปีเนี่ย 15 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่เปิดมาเนี่ยไม่มีข่าวเสียหายนะครับผม ทางโบรก Eightcap ถือว่าเป็นโบรกที่ clean มากๆนะครับ Order Block นะ วิธีการดูนะครับก็สำหรับภูมินะ ภูมิจะดูเป็นว่าเป็นแท่งสีสุดท้ายก่อนที่จะมีการพุ่งออกไปแรงๆ ก็คือ อย่างตัวนี้ คือแท่งสีดำแท่งเดียวแท่งสุดท้ายก่อนที่จะมีการพุ่งตัวออกไปของแท่งสีเขียว 1 2 3 4 5 5 แท่งนะครับ ก็คือผมจะมองว่าตรงเนี้ยคือ order block ที่ดี หรือว่าเป็น order block ที่แบบแรงนะครับ อันนี้คือ time frame ของ daily นะ ก็ ถ้าเรา mark ไว้แล้วว่าorder block เนี่ย คือ key level ของเราที่เราจะใช้นะครับ เราก็จะรอนะ รอให้กราฟเข้ามาแตะที่ key level ของเรา แล้วเราก็จะซูมเข้ามาใน low time frame นะครับ ก็ เดี๋ยวดูก่อนว่าเราใช้กราฟของ เอ้ย เรารอที่วันไหน วันที่ 21 low time frame นี่นะครับ เรารอวันที่ 21 พอ low time frame เข้ามาแตะปุ๊บ เรารอให้มันเกิดการกลับตัวนะครับ ก็คือ MSS ก็เราจะเข้าที่ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็น fail swing นะ เราจะมีสอนใน EP หน้านะครับผมนะเดี๋ยวจะบอกคร่าวๆเลยก็คือ fail swing นะจะเป็น swing ที่แบบโดยปกติแล้วนะ เราจะนับอย่างนี้ใช่ไหมก็คือ 1 2 3 อันนี้ก็คือ swing high นะ ซึ่งพอกราฟลงมาแตะที่ key level high time frame ปุ๊บ ถ้าเราจะรอให้มันเกิด MSS นะ ก็คือเราจะรอตรงนี้ ใช่ครับ แต่ แต่หมาเห่า <laughs> ไม่ใช่ แต่ว่า มันสร้างสวิงย่อยอ่ะ มันสร้าง swing high ข้างใน swing high ทีเป็น minor ครับ ก็ อย่างนี้เขาจะเรียกว่า fail swing ประมาณนี้ครับ ไอ้สวิงเนี่ยสามารถใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็จะมี FVG อยู่ 1 ตัวตรงนี้ เราสามารถเข้าไปที่ FVG ส่วนนี้ได้ ปึ๊บ ถ้า TP เก็บสั้นๆก็ swing high นี่ครับ1ต่อ5 RR หรือว่าถ้าเราอยากจะ run trend นะ ไป high time frame ครับ ไป high time frame ปึ๊บ เราเห็น buy side liquidity ก็คือ liquidity ที่เราคาดว่ากราฟเนี่ยมันจะวิ่งไปหาแน่นอน หรือว่าสักอย่าง something ปึ๊บ เราสามารถ TP ที่ buy side ได้ 3ต่อ8เอ้ย1ต่อ 3.8 RR นะ เดี๋ยวมาดูอีกเคสหนึ่งนะครับ ก็คือ order block ที่จุดนี้ ซึ่งเราจะรอให้กราฟ High Time Frame มาแตะที่ Key Level ก่อนเราจึงจะซูมเข้าไปใน Low Time Frame เพื่อที่จะรอ confirm นะครับ หรือถ้าแบบใครขี้เกียจรอกราฟนะ ตั้งอย่างเงี้ย ตั้งให้มันเป็นแจ้งเตือนไว้นะ อยู่ไหนวะ หาไม่เจอ <laughs> อยู่ไหนเนี่ย เอาเป็นว่า มันจะมีให้ตั้งแจ้งเตือนแบบว่า รอ พอกราฟมาแตะที่กล่องเนี้ย มันจะขึ้นแจ้งเตือนในโทรศัพท์เรา หรือว่าถ้าใช้ในคอมมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนไว้ว่า กราฟเนี่ยมันมาแตะถึงแล้วนะ เจ๋งดี เจ๋งดี พอไปถึง Key Level ที่เราคาดไว้นะครับ เราก็จะซูมเข้ามาที่ Low Time Frame รอเกิดการ MSS แล้วก็เข้าหาจุด Entry ซึ่งผมเห็นหนึ่งจุดก็คือ IFVG IFVG นี้ก็เดี๋ยวจะมีสอนนะครับในคลิปนี้แหละ ช่วงหลังๆปุ๊บ TP ใกล้ๆก็นี่ครับ buy side ใกล้ที่สุด ICT เราจะ TP ตาม liquidity นะครับ เราจะมอง liquidity เป็น เขาเรียกอะไรอะ สิ่งที่กราฟต้องไปเคลียร์ในอนาคตนะครับ ยังไงมันต้องไปเคลียร์ในอนาคตอยู่แล้วทุกตัวเลย เราจะตั้งเป็น TP ที่ 1 TP ที่ 2 TP ที่ 3 TP ที่ 4 อย่างนี้ก็ได้ Order Block จบไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็น FVG นะ FVG ก็ ผมคาดว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า FVG คืออะไรนะ เอาเป็นว่าผมจะให้นิยามมันไปแล้วก่อนแล้วกันก็คือ FVG น่าจะเป็นเหมือน แม่เหล็กดูดราคานะ ไม่ใช่ ทำหน้าที่ไม่เหมือน Order Block Order Block จะเป็น แนวกั้นราคาไม่ให้ไปต่อ ส่วน FVG น่าจะเป็นเหมือน แม่เหล็กดึงดูดราคาเพื่อที่จะมาเติมเต็ม ช่องว่างที่ไม่สมดุลของตลาดนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยเหมือน Order Block เลยครับ High Time Frame มาดู FVG ตรงนี้มี 1 จุดนะ เราก็ณตอนนั้นถ้าเราคาดว่า มันจะมาเก็บ FVG ตรงเนี้ย เราก็จะ mark ไว้ว่าตรงนี้คือ FVG นะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยตั้งแจ้งเตือนอะไรก็ตามแต่ครับ แล้วก็ รอมันแจ้งเตือน พอแจ้งเตือนปิ๊บปิ๊บปุ๊บ เราเข้ามาที่ low time frame ครับ ปึ๊บ แล้วก็รอให้มันเกิดการกลับตัว change of character MSS อะไรก็ตามแต่ นี่ พอเกิดการกลับตัวปุ๊บ เกิดการ MSS หรือ shift ก็คือ เห็นแล้วว่าตรงเนี้ยมี FVG อยู่ 1 ตัว ถ้ากลาง Premium Discount ก็ Premium พอดีครับ น่าจะ Premium หรือเปล่า ใช่ครับ Premium อยู่ในโซน Premium ด้วย ก็ เข้าเลยครับ TP ก็ ตามศรัทธาเลยครับ แบบว่าใจแล้วเท่าไหร่ก็ พร้อมรันเท่าไหร่ก็เอาเลยครับ ส่วนตัวผมก็ เอาใกล้ๆพอประมาณ นี่ครับ1 ต่อ 5 R หรือว่าเราจะ mark เป็น buy side buy side ไว้เลยก็ได้เป็น แบ่งปิด mark เป็น buy side ทั้งหมด แล้วก็ จะแบ่งปิดที่ เนี่ย buy side ตัวแรกก็จะเป็น TP 1 TP 2 TP 3 แล้วก็ TP 4 ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าใครอยาก run trend ยาวๆนะ ผมแนะนำว่าแบบ <laughs> แบ่งปิดสัก1ตัวก่อนแล้วก็ค่อยแบบ ปล่อยจอยกันทุนปล่อยจอยลงมาข้างล่างเนี่ย ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูอีกเคสหนึ่ง ก็คือ FVG เบิ่มๆตรงนี้ เนี่ย พอเรา mark ไว้ปุ๊บ รอมาแตะ FVG เข้ามา แล้วเราก็จะรอการกลับตัว ถ้ามันใหญ่อย่างนี้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็น Premium Discount ในการคัดกรองได้นะว่า เราจะรอแบบรอโซนไหน ก็คือถ้ามันกว้างๆอย่างเงี้ยภูมิแนะนำให้เป็นแบบ ลดขนาดมันลงมาให้อยู่ในโซนพรีเมียมของ FVG อย่างนี้ ให้กาง Premium Discount ที่ FVG แล้วก็เราเล่นที่พรีเมียมของ FVG นั้นๆนะครับ พอกราฟวิ่งขึ้นมาแตะปุ๊บ ย่อเข้ามาที่ low time frame เหมือนเดิม แล้วก็รอให้เกิดสัญญาณการกลับตัวนะครับ ตรงนี้เป็น fail swing เกิด MSS แล้วก็เข้าที่ CISD ก็ได้ ตรงนี้ SL ก็นี่นะครับ swing high TP ก็ตามที่เราอยาก TP เลยครับ ตามที่เราคาดว่ามันจะไปครับ หรือจะเป็นอีกเคสหนึ่งก็ได้นะครับ ก็คือเป็นของ EU นะ เป็นกราฟ time frame 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงก็ใช้ได้เหมือนกัน ให้เป็น high time frame ได้เหมือนกัน เช่นตรงนี้เป็น FVG เรารอให้กราฟเข้ามาแตะที่ FVG แล้วก็ซูมเข้ามาปุ๊บ รอเกิด shift เกิดชับสักอย่างแล้วแต่เลยครับ เช่นอย่างนี้ เกิด fail swing ก็คือมันไม่ลงมารับหรือว่ามันไม่ลงมาทำอะไรสักอย่าง มันแบบมันขึ้นไปเลยอะเราก็จะมารอ shift ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เห็นว่ามี CISD อย่างนี้หนึ่งตัวแบบดู Q zone ด้วยก็คือ อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือ CISD นะถ้าเป็น CISD ใน Q zone จะแรงกว่า CISD ที่เกิดนอก Q zone อันนี้ส่วนตัวที่ใช้นะครับ ก็ถ้าเกิดในพวกลอนดอน นิวยอร์กอะไรเนี่ยที่ผ่านๆมาเห็นว่ามันแบบมันแรงมาก มันแรงกว่า CISD ปกติเราก็สามารถเข้าที่ CISD ตรงนี้ได้ เอาใหม่นะครับทำไมถึงเข้า CISD ตรงนี้เพราะว่า เรา นับตรงนี้เป็น MSS แล้วก็คือมันไปเลยมันไม่กลับมา retest ข้างล่างเราก็จะไป เอาที่แบบว่าอันล่าสุดที่มัน MSS นะครับการ กลับตัวตรงเนี้ยการ MSS ที่สวิงเนี่ยสวิงนี้ มันก็คือการ MSS ใน time frame อื่นนะครับเช่น30 นาทีหรือว่า1ชั่วโมง นะครับอย่างนี้ มันคือการกลับตัวของ ชั่วโมงอื่น ของ time frame อื่นนะครับ ใช่ ก็ ใช้ได้เหมือนกัน ตอนนี้ Key Level หลักๆนะครับก็อธิบายหมดแล้วต่อไปจะเป็นพวก ของแถมของเสริมนะครับก็คือ CISD IFVG แล้วก็ Breaker Block ก็คือพวกเนี้ยจะใช้ได้เหมือนกันก็คือแบบ อย่างเช่น EU เมื่อกี้นะ ไปที่4ชั่วโมง เราจะเห็นว่าตรงนี้มี Breaker Block 1ตัว นี่ ใช้เป็น Key Level ได้เหมือนกันแต่ว่า จะไม่บ่อย มีให้เห็นไม่บ่อย IFVG แล้วก็ CISD มาเริ่มที่ CISD ก่อนนะครับ CISD นะครับก็คือ เป็นแท่งที่ จาก ที่เปลี่ยนจาก อันนี้คือแท่งขาย เปลี่ยนจากแท่งขายกลายเป็น แท่งซื้อ หรือก็คือเป็นแบบ เป็น candle sell ที่โดน candle buy break แบบนี้ครับ นี่ก็คือโดน ตอนแรกเป็น candle sell ลงมา แล้วก็อยู่ๆก็มีแรงซื้อเข้ามาครับ เป็น candle buy break candle sell ไป แล้วก็เกิดการ MSS ตรงนี้ นะครับเราก็สามารถเข้าที่ CISD ตรงนี้ได้ จุดนี้ จาก candle buy ขึ้นไป แล้วก็โดน candle sell break ลงมา ปึ๊บ candle sell break ลงมา ทำให้กลายเป็น CISD แล้วก็สามารถเข้าที่ตรงนี้ได้เหมือนกัน เบรกนะครับย้ำว่า ต้อง เบรกเหนือเท่านั้นนะครับเบรกไส้ไม่นับนะครับซึ่ง CISD เนี่ยก็คือ เกิดไม่ค่อยบ่อยใน High Time Frame นะครับ เราจะใช้เป็นตัว Entry ก็ได้ ได้ดีเลยแหละ แต่ใน High Time Frame ถ้าใช้เป็น Key Level ผม ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ต่อไปเป็น IFVG นะครับ IFVG ก็เหมือนกับ FVG ปกตินั่นแหละ ก็แค่เป็น FVG ที่ถูกเบรกอย่างนี้ อย่างตัวเนี้ย สมมติว่ามันยังไม่ถูกเบรกนะ สมมติว่าไม่มีกราฟด้านขวาตรงนี้ พอมันเป็นกราฟโล่งๆทางขวา ตรงนี้ก็จะเป็น FVG ปกติ แต่พอมาโดนเบรกปุ๊บ มันจะกลายเป็น IFVG ถ้ามันเกิดขึ้นในโซนที่มีนัยสำคัญ หรือก็คือโซนที่มันเป็น Key Level สักอย่างข้างบน สมมติตัวนี้ไปชน Key Level เกิดการ MSS สมมตินะ สมมติว่าไปชน Key Level เกิดการ MSS และมี IFVG อยู่ที่โซนพรีเมียม แล้วก็สามารถเข้าได้เหมือนกัน ทำงานเหมือน FVG ปกติเลยครับ IFVG ส่วนตัวคิดว่าแรงกว่าด้วยซ้ำนะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับ สักนิดหน่อย เช่นตัวนี้นะครับ ก็เกิดการ fail swing MSS ที่ fail swing แล้วก็มี IFVG อยู่ข้างหลัง ซึ่งเป็นโซนพรีเมียมด้วย อย่างนี้ ซึ่งเป็นโซนพรีเมียมด้วย เราก็สามารถเข้าไปที่ IFVG ได้เหมือนกัน TP ที่ swing high ก็ได้ แล้วก็ target เล็กๆก็ได้ครับ ใกล้ๆ 1 ต่อ 3.8 หรือว่าจะลงมาอีกก็ได้ครับ เป็น 1 ต่อ 6 1 ต่อ 7อย่างเคสนี้นะครับ ก็ใช้ IFVG ได้เหมือนกันก็คือ เกิดการ shift market structure shift แล้วก็ตรงนี้มี IFVG หนึ่งที่ปุ๊บ สามารถเข้า buy ได้เหมือนกัน ที่สำคัญครับก่อนที่จะเข้า buy หรือเข้า sell ให้ดูที่ High Time Frame ก่อนนะครับว่าที่จุดๆนั้นอ่ะมี Key Level ไปชน Key Level หรือว่าอะไรก่อนก็ตามแต่นะครับ ก็อย่า buy กลางอากาศ อย่า sell กลางอากาศ หรือว่า MSS นะครับ MSS ที่ดีต้องเกิดใน Key Level ไม่ใช่แบบอยู่ๆจะเกิดก็เกิดก็ถ้าเข้าไปก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนั่นก็คือ Breaker Block Breaker Block นะเหมือน Order Block เลย คล้ายๆกัน นี่ อันนี้คือ Order Block ใช่ไหมครับ เป็น Order Block ปกติ พอถูกเบรกไปปุ๊บกลายเป็น Breaker Block แค่นี้เลย มันไม่มีอะไรเลยครับ มันมีแค่นี้เลย ก็คือ Order Block ที่ถูกเบรกนั่นแหละ ก็ใช้ยังไง ใช้เหมือนกันเลย ก็คือสามารถเป็น Key Level ได้ด้วย หรือว่าใช้ Entry ได้ด้วย เช่น EU นะครับ ของ 4 ชั่วโมง เมื่อวันไหนวะ เมื่อไม่กี่วันที่แล้ว อาทิตย์ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็น Breaker Block จะตีไส้ตีเนื้อตียังไงก็แล้วแต่คนเลยครับ ลองแล้วแต่ว่าเรา backtest มายังไง หรือว่าเราใช้ยังไง ลองกลับไป backtest ดูนะครับว่า ตีเนื้อตีไส้ตียังไงมันใช้ได้ดีสำหรับเรา ใช้เป็น Key Level นะ ไอเคสนี้ก็เราจะ mark ไว้ว่าตรงนี้คือ Breaker Block หรือก็คือ Order Block ที่ถูกเบรกไปแล้ว แล้วก็เราให้กราฟปึ๊บเข้ามาแตะตั้งแจ้งเตือนไว้เหมือนเดิมครับ มาแตะปิ๊บปิ๊บเข้า Trading View มา ซูมเข้าไปที่ Low Time Frame ปึ๊บอันนี้คือเคสเมื่อกี้เลย ใช่ ก็เหมือนเดิมนะ ก็รอ MSS ตรงนี้ แล้วก็ CISD ย้ำนะครับว่า CISD ใน Kill Zone นะ จะแรงกว่า CISD ที่เกิดนอก Kill Zone เราก็สามารถเข้าที่ CISD ตรงนี้ก็ได้ หรือใครจะมองว่ามันเป็น Breaker Block ก็ได้นะครับ นี่ ก็คล้ายๆกัน อย่างเดียวกันเลยแหละ ในเคสนี้ เข้าเป็น Breaker Block หรือก็คือ Order Block ที่ถูกเบรกเข้าได้เหมือนกันปึ๊บเดี๋ยวมาดูเคสสุดท้ายของ Breaker Block นะครับ ก็จะเป็นของ 1 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ ถ้าเรา mark ไปแล้วว่าตรงนี้นะคือ Breaker Block นะ ถ้าเราอยากจะใช้ใช่ไหมครับ แล้วก็เรา confirm ใน time frame เล็กๆได้นะครับ เช่น 5 นาทีเงี้ยปึ๊บแล้วเราก็รอให้มันเกิดการ MSS หรือกลับตัว เช่นตรงนี้ ตรงนี้เกิดการ MSS ที่ fail swing เป็น fail swing ด้วย ก็แล้วเราก็จะหาจุด entry ก็คือกลาง premium discount ขึ้นมาแล้วก็จุด discount เนี่ยมีอะไร discount มี order block อยู่ 1 ตัว นะครับ มี order block อยู่หนึ่งตัว แล้วก็สามารถเข้าที่ order block ที่ discount ได้ TP ก็ buy side ใกล้ๆอย่างนี้เลยก็ได้ 1 ต่อ 3R นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ดูจนถึงตอนนี้แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ